สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกครั้งกับแกงส้มจาก Mindventure วันนี้ส้มจะชวนทุกท่านมาฝึกแบบฝึกหัดลมหายใจด้วยสติ แบบฝึกหัดนี้จะช่วยให้กายและใจของท่านผ่อนคลายยิ่งขึ้นค่ะ เอาล่ะ ขอให้ท่านอยู่ในที่ที่สงบและสบาย เริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออกสบาย อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้า และหายใจออก จากนี้ส้มจะนำนับเลขตั้งแต่1ถึง4ค่ะ และจากนั้นจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็น 5 6 7 แล้วก็ 8 ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ เข้า 2 3 4 กลั้น 2 3 4 ออก 2 3 4 เข้า 2 3 4 กลั้น 2 3 4 ออก 2 3 4 เข้า 2 3 4 กลั้น 2 3 4 ออก 2 3 4 ลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้น ในร่างกายของท่านรู้สึกอะไรบ้าง ผ่อนคลายใบหน้าผ่อนคลายปลายคิ้ว ต่อมานะคะ เราจะมาฝึกหายใจนับ 1 ถึง 5 กันค่ะ เข้า 2 3 4 5 กลั้น 2 3 4 5 ออก 2 3 4 5 เข้า 2 3 4 5 กลั้น 2 3 4 5 ออก 2 3 4 5 เข้า 2 3 4 5 กลั้น 2 3 4 5 ออก 2 3 4 5 สังเกตความรู้สึกในร่างกายค่ะ ผ่อนคลาย ต่อมาค่ะ เราจะนับ 1 ถึง 6 เข้า 2 3 4 5 6 กลั้น 2 3 4 5 6 ออก 2 3 4 5 6 เข้า 2 3 4 5 6 กลั้น 2 3 4 5 6 ออก 2 3 4 5 6 เข้า 2 3 4 5 6 กลั้น 2 3 4 5 6 ออก 2 3 4 5 6 ผ่อนคลายสบายสบายค่ะ เราจะนับ 1 ถึง 7 เข้า 2 3 4 5 6 7 กลั้น 2 3 4 5 6 7 ออก 2 3 4 5 6 7 เข้า 2 3 4 5 6 7 กลั้น 2 3 4 5 6 7 ออก 2 3 4 5 6 7 เข้า 2 3 4 5 6 7 กลั้น 2 3 4 5 6 7 ออก 2 3 4 5 6 7 สังเกตความรู้สึกในร่างกาย ผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะจดเท้า ครั้งสุดท้าย เราจะนับ 1 ถึง 8 ค่ะ เข้า 2 3 4 5 6 7 8 กลั้น 2 3 4 5 6 7 8 ออก 2 3 4 5 6 7 8 เข้า 2 3 4 5 6 7 8 กลั้น 2 3 4 5 6 7 8 ออก 2 3 4 5 6 7 8 เข้า 2 3 4 5 6 7 8 กลั้น 2 3 4 5 6 7 8 ออก 2 3 4 5 6 7 8 ปล่อยลมหายใจสบายๆค่ะ ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย อาจจะยิ้มน้อยๆ รับรู้ถึงการมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจอยู่ ขอบคุณตัวเองที่ได้ฝึกแบบฝึกหัดนี้ สำหรับวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นการฝึกแล้ว ส้มขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ